สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกสิบหก เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนเย็นๆเนาะค่ะ ฝนก็ยังตกคือเก่าค่ะท่านผู้ชม ตก ทุกมื้อค่ะ ตกทุกมื้อ ค่ะ อากาศคนกะเป็นหวัดเป็นไข้เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นหวัดเป็นไข้รักษาสุขภาพในเด้อค่ะ ไปไสมาไสกะลำบากค่ะ เป็นหวัดเป็นไข้ มื้อนี้น้ำเชียกะได้รับสายจากแม่กทมโค้งสุดท้ายแฟนคลับเพิ่นกะถามมาอยู่มา แฟนคลับเพิ่นกะถามมาอยู่ค่ะว่าแม่บ่มีโค้งสุดท้ายบ่น้ำเชียค่ะมื้อนี้แม่เพิ่นกะพร้อมแล้วค่ะท่านผู้ชมหลังจากเพิ่นปล่อยเลขบนไปวิ่งบนสองเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่างสองไปหลักร้อยพุ่นนะคะ เลข เจ็ดตัวมาครบบนสามตัวค่ะท่านผู้ชมแม่เพิ่นกะให้ไปที่สองหกเก้า สองหกห้า ค่ะ หกหกและสองสองสำหรับเลขล่างแม่เพิ่นให้วิ่งหกตัวเดียวค่ะ จับคู่หกเก้า หกสอง หกห้า หกเจ็ด ดับล่างคือศูนย์ค่ะท่านผู้ชมเอามาโค้งสุดท้ายแม่เพิ่นสิไปเน้นหรือว่าตัวใดให้พี่น้องแฟนคลับกับน้ำเชียค่ะเอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่กทมน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณแม่ที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดี
ฝนตกบ่แม่
เพิ่งสิหยุดนี่
โอ้แม่หยุดบ่
ตกตลอด
ค่ะหยุดหยุดบ่พอหานาทีก็มาอีกแม่
เนาะ เออเฮ็ดให้เศร้าๆเหงาๆเนาะธรรมชาติ
<laughs> ทั้งหนาวทั้งเป็นหวัดแม่
คือกันคือกันแต่ว่ากินกินยาไว้กินยาไว้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอากาศมันจังสิว่าเป็นตาย้านเนาะ
แม่นค่ะมันเดี๋ยวนี้คนเป็นไข้หลายเดี๋ยวนี้น้ำเชี่ยก็ขี้หอมๆแล้วแม่
แม่นน้ำเชี่ยฮู้บ่อันโรคใหม่มันเข้ามากับกับฝนนี่
โอ้
เอาจะเข้าหัวใช่นี่เดี๋ยวถามคุณเนี่ยคุณมักตัวไหน
น้ำเชี่ยบ่แม่
เออ
อันสำหรับบนเด้อแม่
เออ
อันมักสองกับสาม อันสำหรับล่างน้ำเชี่ยมักเจ็ดกับหนึ่งค่ะแม่
อ๋อ อืมอืมอืม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะแม่มักมักตัวเด่นที่นี่แม่จักเสียวใส่ตัวหยัง
เออ
ค่ะ
คนนี่อันบนนี่แม่บ่เล่นเด้หนึ่งกับเจ็ดนี่แม่บ่เอามาไก่
ค่ะ
เออ
ล่างน้ำเชี่ยมักหนึ่งกับเจ็ดข้างบนมักสองกับสามนะแม่อยู่แม่
เออแต่สองนี่คันอยากได้เงินวิ่งไปโลดเด้อเอา
ค่ะ
เท่านี้อัดแล้วเนาะ
ค่ะแม่
อันหวยบนที่ให้ไว้ยังคือเก่าตัวเนาะ
ค่ะสองหกเก้าสองหกห้าค่ะกับเจ็ดตัวมาครบสามตัวบนเนาะแม่
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละเพื่อนี่สองหกห้านี่เปลี่ยนเป็นอันหกสองห้าให้ในเด้อ
ค่ะ หกสองห้าค่ะ
แค่นั้นแหละเพราะว่าตัวเปลี่ยนมันนะเพราะว่าอย่าง มันหกหามันยากเนาะนั่งเนาะแต่สองหามันง่ายแน่นะ
ค่ะ
แต่ในเมื่อจำนวนสามตัวนี่นะใครว่าบ่ต้องบ่อยากให้เล่นหกประตูเพราะเฮาเฮาเฮากาไว้
ค่ะ
หกสองกับหกเพิ่นต้องร้อยมาอันหลักร้อยแม่นบ่ล่ะ
อ
เออืให้สูตรแม่นี่สูตรแม่เออ
ม ค่ะ
นี่ล่ะบานเท่านี้ก็สิ ก็สิปั้นฟันธงเด้อมีอยู่สองสองชุด
ค่ะ
สิฝาก เอฟ ซี อีกเทื่อนึงนี่ตอนนี้เป็นชุดหลงทางเด้อเทื่อนี่
เลขหลงทางค่ะท่านผู้ชมชุดหลงทาง
เออ เลขหลงทางเด้อแม่นางเมืองหลายมือล่ะ มันตังงิดตังงิดเลขศูนย์นั่ง
ค่ะ
มันตังงิดจังไดบูดถ้ามันโพนี่โอ้ย <laughs> สิเสียใจเอาจดเลขหลงทางเลขหลงทาง
ค่ะ ค่ะ ชุดหลงทาง
สองศูนย์หก
สองศูนย์หกบ่แม่ ฮัลโหล
จ้าจ้า
แม่
สองศูนย์
สองศูนย์หกใกล้แล้วแม่ใกล้แล้วแม่ใกล้จะเป็น
ได้ยินบ่ แล้วก็สองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
จ้านี่ล่ะสองชุดแค่นี้ล่ะฝาก เอฟ ซี แน่
ค่ะ
เพราะว่าแม่เมืองแล้วศูนย์มันมาตังงิดตังงิดนั่นนะ
ค่ะ
บานเท่านี้สำหรับหลักหลักหลักสิบหลักหน่วยจากใจจริงเด้อแม่อยากว่างหลักสิบคือเลขคู่
อืม ค่ะ
หลักหน่วยนี่คือเลขคี่
หลักสิบคือคู่
เออหลักหน่วยคือเลขคี่
หลักหน่วย คือคี่
เออทีนี้นะเอาอธิบายนิดนึงเนาะขอเวลานิดนึงเด้อ
ค่ะ
ทีนี้พอแม่นั่งตัดหลักหลักหน่วยออก
ค่ะ
สูตรแม่นะหนึ่งสามหนึ่งสาม
ค่ะ
ห้าเจ็ดของแม่มันดับเหลือเก้าตัวเดียวเท่านี้
อื
อึดอัดบาทเท่านี้หากระเด็น
ม ค่ะ
เอาบอกตรงๆอันนี้เอาเอาสูตรแม่เด้อคันจะเรียนแบบว่าอันเสี้ยนเสี้ยนนักเลงนะ
ค่ะ
อันนี้ลักซิปเนี่ยมันบอกลักซิปนี่โอเคแม่มักแห้งคือเลขสองกับเลขหก
อืม ฟังเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
อย่างอื่นแม่บเอาใส่
ค่ะ
อืม ก็เลยจับไปเป็นสี่ละ เป็นอันเลขหลงทางไปสองชุดเนาะ
อืม ค่ะ
อันนั้นอัน เอฟ ซี สิงงว่าเอาไปยังแม่จังอัน เอาหกไว้เดี๋ยวหน่วยเดี๋ยวสิบ สองศูนย์หกกับสองศูนย์เก้าผมคือว่า จ จับลำบากนะนั่ง
ค่ะ
จับลำบากนะลำบากในสูตรก็เลยเวียงแบบนี้ให้ เอฟ ซี
เวียงกะตะ
แต่ชุดที่มัก
ค่ะ
เออชุดที่มักที่สุด
ก็ฟังแต่ว่า หลงทางเนาะแม่
นะ เออมันหลงทางนะ
<laughs> ก็ฟังแต่ว่าหลงทาง
ย่านศูนย์มันมาครับมันมามันหนีอันเลขสองเลขหกเลขสองเลขเก้าบ่ได้
อื
เพิ่นเพิ่นเพิ่นคุ้มอยู่แล้วนะ
ม ค่ะ
เพิ่นคุ้มไว้เออในสูตรแม่นะเออหานี่ก็คือเพิ่นอยู่ในใจกลางศูนย์เลยนะใจกลางใจกลางทุกทุกสูตรนะฮู้บอก
อืม ค่ะ อืม
ปัจจัยกลางมันเด่นโทษเด่นเหลือเด้คันแม่นเว้าถึงแต่ว่าพี่แม่ก็เฮ็ดดับเฮ็ดดับนี่พลังหน่อย
ค่ะ
แต่ความเด่นของเลขหานี่แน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 ่อันสี่หาสูตรนี่มันอยู่ใจกลางเลยนะ
ค่ะ
ก็เลยต้องจับหวยแบบนี้ล่ะ
อืม แต่ว่าชุดเก่าก็อย่าถิ่มเนาะแม่
บอโอ้ยต้องเอาหกสองห้าสองหกห้านี่เอานักไปโลด
ค่ะ
ยังมาคือเก่า
ค่ะ
สองหกห้าสองหกเก้าสองเก้าหกเนี่ยมาคือเก่า
ค่ะ
เล่นก็เล่นสองสองชุดเนี่ยเล่นนะแต่ว่าอันผู้หลงข้างนี่ก็ใส่ไปใน เอฟ ซี นิดหน่อยแล้วแต่
ค่ะ
แล้วแต่ทุน นอกนั้นบ่มีบ่มีแนะนำเพราะว่าอย่างแม่แม่เมืองแล้วหวยงวดนี้ของแม่มันแคบแค่นี้นะ
ล่างละแม่บัดนี้
ล่างผม แม่ก็ยังยืนยันตัวเก่าเด้อ
ค่ะ
หกเก้าหกเก้าครับ
หก หกสอง
มันมีสี่คู่เนาะ
ค่ะแม่
หกเก้าหกสองหกห้าหกเจ็ดนั่นก็ล่ะ
แม่นค่ะ
นั่นล่ะ
ยังมีตัวเดิม
ก็ เออยังยืนยันตัวเดิมแม่บ่ดี
ค่ะ
หกเก้าเก้าหกนี่มาแข้งอยู่เพราะว่าวัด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 พลังมันนะ
ค่ะ หกเก้าเก้าหกนี่มีทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมของแม่เพิ่นค่ะ
อืม
หกสองคือกันเนาะแม่ถ้าตัดนั่นน่ะค่ะ บน
แมนแมนแมน
ค่ะ
ตัดเดเดอร์ข้างบนสามตัวตัดเดเดอร์สองห้าสองหกน่ะ
ค่ะ ตัด
เก้าหกน่ะเออ
ช่อยเอาค่ะท่านผู้ชม
ตัดเอา
ค่ะ
อันบอกหลายโตมันก็สิงงสัญญาว่าโอ้ยงงสันงงนี่เพราะว่าอย่างเขาให้มาสามโตชุดหนึ่งชุดหนึ่งนี่ตัดเล่นง่ายๆเนาะนั่งเนาะ
แม่นค่ะแม่
ให้สังเกตว่าแม่ให้เรียกได้หลายกว่ามูเด็กสองก็เด็กหกนี่แม่ให้หลายกว่ามู
ค่ะ
เพราะแม่มาทั้งสองโตนั่ง
อืม ค่ะ
ต้องมีให้เห็นทั้งคู่นี้แหละ
ค่ะ
ทีนี้หาอีกตัวหนึ่งมาเสียบถ้าคุณไม่ชอบที่เราให้
เลขอัน
เออ
วินแม่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมดึงเอาโลดค่ะ
อืมมันจะนี่หกนี่แม่ให้ได้สามโตเด้อสิบอกให้
ค่ะ
เด็กหาให้ได้ให้ได้สี่สูตรใจกลางเขา
อืม
สองนี่แม่เลยว่างรักลอยนะมันชนกันนะมันชนในของมือแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมถามได้บ่ต้องห่วงบ่ต้องเกรงใจรถ เอฟ ซี
ค่ะ
วันที่หนึ่งนี่คือสิแตกอยู่เรื่อยแม่กทมมาบ่มาบ่คือไผหวยเนาะนางเนาะ
โอ้ยให้แตกแน่เด้อแม่สามตัวนี่โอ้ยพี่น้องเพิ่นยังตามแม่คักค่ะ
แตก
ค่ะ
ย่านแตกก็ได้หัวว่า
ค่ะ
หกสองหาสองหกหานี่แหละ
สองหกห้าแต่ว่าน้ำเชี่ยมักสองหกเก้าของแม่อยู่ดิแม่
เออมัน มัน ว่าเออก็เอาที่หลัง
ค่ะ สองหกเก้างามอยู่ดิค่ะท่านผู้ชม
งามอยู่งามอยู่มันอยู่มันมีสี่โตในก็แม่สิจับมันมีขาขาอยู่ตรงกลางมันบอกเราติดแต่ขาเป็นเลขหกนี่หกอีนี่งวดว่าหันเป็นอีหนึ่งเป็นอีหลักสิบนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางเที่ยวนี้เป็นหกขึ้นมาประกบคุณนายหาก็เลยเป็นหกหาใครก็ว่าออกยากก็ว่าสูตรแม่มันโบแน่เพราะว่ามันมันมันพลังเนาะมันพลังของมันนะพลังในสูตรที่เขาเห็นมันมาละแม่ก็เลยว่าสองหกหาแม่บอกแต่มือแรกก็สองหกเก้าเพื่อนนี่แม่มันจับอีกเพื่อนหนึ่งสองกับหกมันแซงกันระหว่างหลักร้อยกับหลักสิบ
อืม ค่ะแม่ อืม ค่ะ ค่ะ
สำหรับครูสำหรับคุณหานะอืม
อืม
แม่ก็เลยใส่ให้จังสั้น
ค่ะ
มันอันจับคู่ก็ต่างๆกันเนาะ
แม่นอยู่แม่
แต่ว่าอันตัวอื่นนี่บ่มีแล้วในแล้วให้ดูในเจ็ดตัวไม่มีศูนย์ใช่ไหม
แม่นค่ะ ไม่มีศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
ไม่มีในนั้นนะแต่ที่จะเอาศูนย์เล่นเนี่ยเพราะอะไรแม่เอาเลขข้ามข้ามภพหน้าคือข้ามงวดหน้าไงลูก
ค่ะ อืม
เอออันนี้แม่เอาเจ็ดโตของงวดหน้ามาใส่ตัว
งวดหน้าพุ่นน่ะค่ะท่านผู้ชม
เออเลขพ่อแม่สังเกตข้างหน้านี่มันสิมันสิมาโปะโปะงวดต่อไปจะจำเลยปะเนาะ
ค่ะ
สังเกตว่าเจ็ดโตหันมันมีมันมีอันสี่เจ็ดแปดหนึ่งสองมันปะ
แม่นค่ะแม่ สี่เจ็ดแปดหนึ่งสอง
นั่นเพิ่นมาแงบออกเห็นบอกแปดหนึ่งสองเห็นบอกนั่น
อุ้ยหนีเฮาไปเรื่อยๆเนาะแม่
อ๋อป่านแม่มานั่งเมืองห่วยเด็กศูนย์เพิ่นมาอยู่งวดหนานะแต่ว่าแม่ก็เลยดึงมาใส่แน่เพื่อป้องกันเพิ่นเพิ่นอยากนั่งงวดนี้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เก้ากับสองกับหกนี่เพิ่นกอดกันอิงหนิงเลย
อืม <chuckles>
เพิ่นกอดเลยอันที่ผู้ใดสิไม่แยกกันนอกจากคุณหากับคุณศูนย์แค่นั้นวิแผนได้แยกกันได้
ค่ะ ค่ะ
เด็กเจ็ดโตงวดหนานะบอกถึงเด็กเจ็ดโตงวดหนา
ค่ะ <chuckles> แม่บาดนี้อวยพรให้แฟนคลับแหน่แม่เพิ่นว่าโอ้ยแม่พาปลดหนี้แหน่แม่ตะเลียตนอีหลีเดะแม่
เออ เที่ยวนี่ลาที่ได้โพสต์คักๆสาธุเด้อวันที่หนึ่งวันอาทิตย์เนาะ
ค่ะ ค่ะแม่
เออแล่นสองคำเด้อ เอฟซี
ค่ะ
ทุกทุกคนทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลเด้อเล่นพอประมาณ
ค่ะ
อะไรแล้วก็ยังอย่างงมงายเต็มร้อยแต่วันที่หนึ่งนี้แม่กทมคนนี้เอาโชคเอาลาภก้อนใหญ่เท่าที่ตัวคุณทำบุญมาได้รับเท่านั้นแหละแต่แม่มีความมั่นใจเกินร้อยเกินล้านเปอร์ว่าของแม่ต้องแตกงวดนี้
สาธุค่ะ
เพราะอะไร เออเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าแปดหนึ่งสองแม่ยังไม่รักมันก็ออกแม่เอาสูตรของแม่เล่นแล้ววันนี้แม่จัดจริงๆเลยถ้าตามตำราที่แม่ถูกมาเนี่ยนะสามตัวเป๊ะมันเป็นสองห้าหกสองหกห้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จึงรักชุดนี้มากที่สุด
อืม
เออโตไซเลยเลขเลขขี่ห้านั่งแต่ว่ารักหน่วยนี่แม่แม่เอาอันเลขขี่ไว้สำหรับของเพิ่นนะเพราะเลขหาอยู่มันอยู่ศูนย์ศูนย์กลางเนาะ
ค่ะ
แม่ก็เลยใส่สองหาหกหา อันมาเมืองปึ๊บขันแม่หกหามายากเพื่อกับสองหามาไม่มาละ
อืม ค่ะแม่
นี่ละตามสูตรเด้อของเพื่อนเฮาบกเกี่ยว
สองห้า ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะเฮาเสียวเสียว เอฟ ซี เดี๋ยวหัวเราะคักคักแน่ๆ
<laughs> ค่ะ
ถูกคักคักแน่ๆจะให้ก็ต้องถูกกับแม่ เอฟ ซี ตัดให้เป็นเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ตัดหวยตัดบ่จะสูตรดอกเนี่ยบ่จะคูขอให้ร่ำให้รวย
แม่น ค่ะ
ทั้งน้ำเชียร์ทั้งก้าวมาเชียร์แล้วก็น้องอู
ค่ะ
เจริญในหน้าที่การงานคิดดีทำดีสิ่งดีๆจะเข้ามาที่บ้านเราไม่ต้องกลัว
สา ธุค่ะแม่ สมพรปากค่ะ
คนไหนคิดร้ายมันก็แพ้ภัยตัวเข้าไปเองเพราะเรามี
สาธุค่ะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองเชื่อแม่
ค่ะ
จากคนคิดปองร้ายมันก็แน่มาเห็นเฮ้านั่ง
สาธุสมพรปากแม่เด้อค่ะ
ขอให้ร่ำให้รวยเด้อวันนี้
ค่ะ
บอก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 ว่าเฒ่าแน่อย่าลืมเด้ออย่าลืมหวยแม่เอฟ
<laughs>
ซี ก็พ่อเนี่ย
แม่ เลขล่างเพิ่นเอานำแม่ทุกงวดทุกงวดแม่
บอก
แม่นเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่แม่
งวด เอองวดนี้อันเฒ่าเอ้ยหกสองหาสองหกหาเฒ่าเอ้ย
<laughs> เจ้า
กับสองหกเก้าเฒ่านั่น
<laughs>
นั่นแห้งเด้อเฒ่า
ค่ะ เอาแม่บัดนี้น้ำเชียก็สิรบกวนแม่ส่ำนี้เด้อแม่
เอา จ้าจ้าจ้าขอให้โชคดี
ค่ะขอบพระคุณแม่หลายๆเด้อแม่ ค่ะ
คิดถึงคิดถึง
ค่ะ อยู่ดีมีแรง
คิดถึงให้เงินไปหา
ค่ะ
และจะไปเจอกันกับเอฟ
ค่ะ
ซี ของนำเชียร์โอเคสวัสดีจ้ะ
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายแม่เพิ่นกะ อ่าให้เพิ่นขอสลับตำแหน่งจักหน่อยเด้อค่ะท่านผู้ชม หกสองห้าค่ะท่านผู้ชม เม็ดเดียวโค้งสุดท้าย แต่ว่าชุดเก่าพี่น้องอย่าถิ่มเด้อค่ะถ้ามักค่ะ อ่าแล้วเพิ่นว่าชุดหลงทาง อ่ามันค่าใจเพิ่นค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเลยให้สองศูนย์หก สองศูนย์เก้าตัดนำแน่เด้อค่ะ เลขบนงวดนี่หลักสิบเพิ่นว่าสิเป็นคู อ่า หลักหน่วยสิเป็นคี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้มื้อแลงพ้อกัน อ่า สามสำนัก ก็จะมี อ่า อาจารย์พานทอง สูตรของอาจารย์พานทองที่น้ำเชี่ยได้น้ำเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะก็นำมาประกบจับคู่ให้พี่น้อง สูตรอาจารย์พานทองเราก็จะมาเป็นของเก่ามาเชีย ของพี่ต้อยแล้วก็ลักลอยเด้อค่ะท่านผู้ชม สามสำนักน้ำเชียเฮ็ดประกบมาสองงวดแล้วก็เข้าสองงวดค่ะท่านผู้ชม มาเบิงน้ำเชียก็จะสรุปอของพี่ต้อยพี่ประกายให้พี่น้องเบิ่งนำบัดนี้ค่ะท่านผู้ชมถ้าพี่น้องท่านใดบ่เห็นแล้วก็ อีกสามสำนักคือมีสามสำนักดูแท้แต่ว่าแฟนคลับของน้ำเชียเพิ่นก็จะรู้ว่าสามสำนักมีจัก ชุดค่ะท่านผู้ชมสามสำนักมีจักกลุ่มค่ะ สำหรับคลิปนี้มื้อแลงพ้อกันใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมมาวิเคราะห์ตัวเลขไปพร้อมกันค่ะ สำหรับสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ